ใหม่ skill skin โลหิตแห่งเงา วาย skin โลลิออนมาใหม่ วายโอไลออนเนี่ยมี skin ใหม่แล้วนะทุกคนเป็น skin สีเหลืองๆเลยคนดูแปลงร่างก็เป็นแบบนี้เออดูดไปเลยสิคะรูปแบบกิจกรรมของ skill skin นี้นะคะ ก็จะเป็นร้านค้าโมโคนเองทุกคน วิธีการเล่นนะคะก็ง่ายมากเลยค่ะ มันจะมีรางวัลใหญ่กับรางวัลพิเศษเนาะให้เราเลือกอันใดอันหนึ่งจากรางวัลใหญ่กับรางวัลพิเศษนั่นเองทุกคน หลังจากนั้นเราก็หมุนเลยค่ะ คนดูค่ะแบบแกล้งๆเนาะว่ามันจะออกง่ายหรือยาก อ่า อันแรกไม่เป็นไรค่ะ แต่อันที่สองคือว้าย ดวงดีจัด หมุนครั้งต่อไปการันตีรางวัลใหญ่แก สรุปกิจกรรมนี้ออกง่ายหรือยากคะคนดูค่ะ ว้ายหมุนครั้งที่สองได้เลยค่ะแก ได้แล้วก็พักค่ะ เดี๋ยวเหมาตู้เนาะเออ <laughs> ส่วนเรื่องคลิปซอสจีนนะคะ ที่ว่ามันถึงแล้วอ่ะคนดูใบเตยยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่าใบเตยรอรอยสักอยู่ ดังนั้นคนดูก็อย่าเพิ่งรีบนะจ๊ะ เพราะว่าฉันรอรอยสักอยู่น่าจะได้ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นี่แหละ เดี๋ยวฉันจะมาแต่งซอสจีนให้ดูนะ และตอนนี้นะคะ Free Fire Idol ก็ใกล้จะปิดโหวตแล้วคนดูอีกสามวันสุดท้าย คนดูก็อย่าลืมไปโหวตดิฉันด้วยนะคะลำดับตกไปที่ สิบห้า แล้วอ่ะยังไงใบเตยก็ขอความร่วมมือจาก เอฟ ซี ช่องใบเตยหอมด้วยเด้อ
คลิปนี้ที่จัดทำออกมานะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการสุ่มกิจกรรมนี้นะทุกคน ใครดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งให้ใบเตยด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ใบเตยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย